ก็จะมา เอามา พูดเนี่ยดีอะ วาดรายละเอียดนะคะ แรงเงาไม่ถูกอย่างนี้ก็ขอโทษนะคะ เพราะว่า ไม่รู้วิธีการแรงเงาซะด้วยสิ มั่วๆไปนะคะ ตรงไหนอีก เดี๋ยวโครงตัวนี้เดี๋ยวค่อยลบออกนะคะ โอเคหรือยัง ใต้คอนี่ไม่ต้องหรอกเนาะ เพราะมีมือบังอยู่ โอเค เดี๋ยวจะทำรายละเอียดเพิ่มขอตัดคลิปไปก่อนนะคะ